สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูดาวก็จะมาทบทวนและมาต่อยอดจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของอาหารดีมีประโยชน์ใช่ไหมคะเด็กๆขาพอจะรู้ไหมคะว่าอาหารหลักของเรามีกี่หมู่คะ ใช่แล้วนะคะมีอยู่ห้าหมู่นั่นเองคือหมู่ที่หนึ่งนะคะแก่โปรตีนค่ะโปรตีนได้มาจากเนื้อนมไข่เมล็ดถั่วงานะคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะส่วนหมู่ที่สองค่ะได้มาจากคาร์โบไฮเดรตนะคะคาร์โบไฮเดรตได้มาจากไหนได้มาจากข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลนะคะช่วยให้พลังให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานะคะส่วนหมู่ที่สามค่ะ เป็นวิตามินและเกลือแร่นะคะที่ได้มาจากพืชผักต่างๆนะคะทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ปกตินะคะส่วนหมู่ที่สี่ค่ะ เป็นวิตามินเกลือแร่เช่นเดียวกันนะคะซึ่งได้มาจากผัก ผลไม้สดนะคะผลไม้สดก็จะทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะส่วนหมู่ที่ห้าหมู่สุดท้ายแล้วนะคะไขมันค่ะช่วยละลายวิตามินต่างๆเช่นวิตามิน A D C K นะคะและที่สำคัญทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นด้วยนะคะเด็กๆขาเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะกินอาหารที่หลากหลายในปริมาณสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแปมนะคะ ครูแปมจะพามาระบายสีอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี ใบงานค่ะ สีไม้ค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในใบงานจะมีอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์จะทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรงค่ะ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์จะทำให้ส่งผลเสียต่อร่างกายเด็กๆค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ครูแปมจะระบายไก่ทอดค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ระบายลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็จะระบายแตงโมนะคะ แตงโมจะเป็นผลไม้นะคะเด็กๆ ครูแปมจะระบายสีแดงค่ะ เปลือกแตงโมก็จะมีสีเขียวนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นกล้วยค่ะ ผลไม้นะคะ มีเปลือกเป็นสีเหลืองค่ะ ต่อไปเป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็จะมีสีแดงเหมือนกันค่ะ ระบายถั่วนะคะ ถั่วก็จะมีสีน้ำตาลค่ะ ต่อไประบายนมนะคะ ครูแปมก็จะใช้เป็นสีครีมนะคะเด็กๆ ต่อไประบายเป็นไข่นะคะ ไข่แดงจะมีสีส้มนะคะ และไข่ขาวจะมีสีครีมค่ะ ต่อไประบายส้มนะคะ ส้มก็จะมีสีส้มเลยค่ะ รูปสุดท้ายเป็นผักค่ะ ผักก็จะมีสีเขียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ใบงานของครูแปม ระบายสีอาหารที่มีประโยชน์ ภาระงานในวันนี้ให้เด็กๆระบายสีอาหารที่มีประโยชน์ และอย่าลืมถ่ายภาพและคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ